พี่น้องที่เคารพรักทุกคน วันนี้วันที่ 14 พฤศจิกายน คณะกรรมการพัฒนาสตรีในนาม ที่นาประธานสดศรีศรีรัตน์ดีจรัสนะคะ วันนี้เราจะสืบสานประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าวค่ะ เดี๋ยวสายๆเราคอยกันมานัดกัน 2 โมงเช้าเดี๋ยวเจอกัน ตอนนี้ช่วงเช้านะคะ พี่น้องเราก็มาถึงกันแล้ว ก็รับประทานข้าวเช้ากันก่อนเพื่อเตรียมตัวที่จะเอาพลังไปลงเกี่ยวข้าวรวมกันนะคะ นี่พร้อมแล้วนะคะกำลังลงชาวงานนาแล้วกำลังจะเกี่ยวข้าวแล้วนะคะ
ขณะนี้ก็กำลังลงแขกเกี่ยวข้าวค่ะ นามี9 ไร่ค่ะสตรีสู้ๆค่ะ
ตอนนี้เราก็เริ่มลงมือลงเกี่ยวกันแล้วนะคะ หลังจากที่เรารับประทานอาหารกัน เราลงเกี่ยวมาแล้ว ตอนนี้เรามากัน 16 คนแล้ว
สมัยก่อนมันหนาวเด้คันฮอดเดือนนี้ยามเกี่ยวข้าวนี่หนาว แต่ว่าเดี๋ยวนี้เป็นอากาศร้อนแก่
แดดกำลังพอดีพอดี
ก็ดีสนุกดีแต่ข้าวมันจะยุ่งซะหน่อย ไม่เหนื่อยกายแต่มันเหนื่อยใจข้าวมันยุ่งมันสารกันโอ้โห
ตอนนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้ว1แปลงนะคะกำลังเริ่มแปลงที่2ในแปลงที่2ข้าวเราเนี่ยมันยุ่งเพราะเราไม่ได้มอบ ตอนนี้กำลังจะไปหาไม้มามอบให้เขา
มอบเขาไหมครับเพิ่นเอิ้นว่ามอบผู้เฒ่าโบราณเพิ่นเอิ้นว่ามอบ
มอบเข้าไปข้าวมันแตกกอมอบให้มันสวยงามเกี่ยวง่าย
ตอนนี้ก็พร้อมที่จะลงเกี่ยวข้าวกับเพื่อนๆแล้วค่ะ
ท่านประธานทำไมจับข้าวแปลกกว่าเพื่อนครับ
คิดว่ามันเป็นวิธีที่สนุกและผ่อนคลายดี น่าสนุกมากเลยนะคะเกี่ยวข้าววิธีนี้แต่ใครอย่าทำตามนะ
ภูมิใจกับเจ๊แหววที่ นัด กลุ่มสตรีแม่บ้านมารวมกลุ่มกันสืบสานประเพณีไทยเกี่ยวข้าวค่ะขอบคุณภูมิใจมากค่ะ
มื้อนี้มาซอยด้วยความจริงใจรู้สึกว่าดีใจที่สุดที่ได้มาซอยงานซอยการเพิ่นอย่างเต็มที่
พี่แหววก็ทำงานเก่งแล้วก็ การทำงานกับลูกน้องก็ ดีมากค่ะแล้วก็การทำงานก็แกก็ขยันค่ะ
เจ๊แหววเป็นคนดี จิตใจดีวันนี้ขอบคุณมากอาหารทุกมื้อ
คุณนายแหววก็เป็นนาวานก็มาช่วยเหลือแกเพราะว่าแกเป็นคนดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อ กลุ่มสตรีแม่บ้านทั้งหลายทั้งอำเภอวาปีเรานี่แหละหรือนอกกลุ่มแกก็มีความ ยินดีด้วยที่มาปรึกษาแกแกก็ให้ความช่วยเหลือทุกอย่างที่พอช่วยเหลือได้ขอบคุณมากครับ
รวมพลังสตรีสืบสานประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าว
มาทำไมเนี่ย
ต้องมากับย่า
อ๋อมากับย่า แล้วหนูคิดว่าการเมืองไทยทุกวันนี้ดีไหมครับ ดีใช่ไหมเนาะนายกเขาบริหารงานดีป่ะครับดีนะ จบแล้วครับเดี๋ยวติดคุกครับ
มาสายเป็นไงบ้างครับ
ไม่เป็นไรครับ
พอเสร็จแล้วก็ ขอวันเกี่ยวหนวดให้ทีนึง หนวดยาวเหลือเกิน